จ้าพี่น้องทักทายยามแลงยามค่ำมื้อนี้มาหากับข้าวค่ำค่ำย่านี่มันก็มาตลาดมาหากับข้าวมาบ้านแม่ใหญ่เจ้าของนี่ล่ะ มาซื้อนมไปให้เด็กน้อยกินนำ จักสิได้หยังหย่างลองย่างเลาะเบิ่งกันพี่น้องมันมีหยังกินมีกับข้าวหยังแหน่ อาหารสดก็มี หาเอาเนี่ยมันกินง่ายๆนี่ละ ทำมากอะ มันก็บ่ต้องไปเฮ็ดกับข้าวยากดอกสิหาแนวมันง่าย เอาแหนมนี่ละไปกิน เอาเอาแหนมไม่ขอจักหกอันนี้ได้ไหม เอาแหนมนี่ละ ไปกิน คือว่ากับข้าวแลงมื้อนี้บ่ต้องไปเฮ็ดดอกเอาแหนมไปให้กินเลยลูกหลานก็ได้ <coughs> ค่ำมาอากาศหนาวเย็นจ่อยๆเป็นหุบกะอ้อมกะแอมนะเด้อไอก็ได้
กินค่ำ
บักทั่วก็มี
กินค่ำๆกินอยาก
คือเสียบักทั่วไปตำน้ำเนาะ เมียหกอันเด้อเมีย หากับข้าวยามค่ำมาเด้อพี่น้องเอ้ยสร้างมาท่านนี่ปิดร้านมาเด้อมาเด้อกับข้าวหลายๆอยู่นี่ มีหมดซุแนว สำหรับย่านิ่มกับเสียวแหนมนี่ล่ะให้อีแม่เราตัดให้ก่อน เอาแหนมไปให้เด็กน้อยกินกับข้าวก็แล้วดอกกินแล้วก็นอน บ่ได้เพชรเบียร์ดอกย่ามกินแล้วก็นอน <laughs> มีหอดใส่กรอกหอยโอโต้นี่เตือนอยู่พี่
ปลาไหลมีพวดเด้อ
ลูกค้ากำลังเข้าร้านมา หาขนมไปเขากินน้ำกัน ขนมขนม หาขนมก่อน ขนมเล็กหน่อยนี่หน่อยตัวนี้ โอ้ย ทุกขากระตำใส่กูได้พี่น้องย่างก็ได้คอยก็ได้ เอาขนมปังนี่บ่ ขนมปัง ขนมปังสองก่อน หันมาทาง ตู้เครื่องดื่มบาที่นี่เสียวอย่างนอกบาที่นี่
เขาตั้งแต่ตีเห็นหาผลเท่ายัน อีหลาเป็นมืออ่อนดิ เออว่าเป็นมืออ่อน
เอานมแหลกตาซอย แลกตาซอย
ย่ำปลากระป๋องมัน
แต่ซอยเดี๋ยวเอาอย่างอีกไปทีนี้
ยักย่ำปลากระป๋อง ยักย่ำปลากระป๋อง
อยากจะซอยเดี๋ยวหาแนวอื่นอีกกันนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวดัชมิล
พอแล้วก็อยากเดียวก็เอาไปสมัย
เอาไปแล้วบ่แม่ ไว้พุ่นเอาเจ้ เขาบ่เฮ็ดเอาไงกินมื้อนี้เขาก็เสียจังซี่ไปให้มันกินโลด
ดีแล้วสิข้าน
กินแล้วก็นอนเออเอา กินแล้วก็นอน
แปดสิบสองบาท
จักบาทแม่
แปดสิบสอง เนี้ยพักไปต้มมัน
อ่ะ
บาทเอาแต่ยอดมัน อากาศห้อน
ผักดอก หนึ่งเทปลาเท่าแล้วแม่
มันหนึ่งแค่ปลากระลวกกินโลด
ลวกกับแก้วเท่าแล้วหนึ่งเทปลาลวกกับแก้ว หาแนวไปกินแลกก็ได้แล้วเรียบร้อย ส้มจานเดียวข่อยแปดสิบสองนับเงินได้เดียวก็ <laughs> ข่อยจำว่าได้ได้ข่อยเอาให้ก็ลืมน้ำพร้อมนี่เนี่ย ไอ้
นี่เอาผักไปฝากลวก
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ขอบคุณหลายค่ะได้แล้วได้กินแรง ได้กินแรงเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับพระนครตั้งแต่บัดที่นี่แม่ มื้อเช้าจังมาแม่ตลาดอันนี้คือยามแลงเด้อค่ะพี่น้องยามแลง ยามแลงยามแลง เอากลับก่อนเด้อค่ะพี่น้องได้กระเพาะกระปลาแล้วเรียบร้อยจ้าเดินทางกลับบ้านก่อนเด้อ